ทุกคนครับเราอยู่ที่ภูเขาไฟ Owakudani เรียบร้อยนะครับเรามากินไข่ดำข้างบนเพื่อมาซื้อไข่ดำไข่ดำอยู่ตรงไหนนั้นอยู่ตรงนี้เลยทุกคนนี่เลยเขาจะใส่ถุงไว้อย่างนี้นะครับถุงหนึ่งมี5ลูกราคา500 เยนลูกหนึ่งอายุยืนขึ้น7ปีเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าไข่ข้างนอกดำข้างในจะขาวรสชาติเป็นอย่างไรมีกลิ่นกำมะถันไหมนี่คือไข่ดำนะครับจัดไปจัดไปมาลองดูกันแล้วเรามาแกะไข่ดำกันนี่ไข่ดำของเรานี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนี่ในนี้ก็จะมีเกลือมาให้ซองหนึ่งนะเขาบอกเกลือนี้โคตรเค็มนี่คือหน้าตาไข่ดำครับทุกคนเห็นไหมจะมีขาวๆดำๆนะทุกคนนี่เรียบร้อยครับข้างในเป็นสีขาวนะทุกคน
7 ปี
งำอร่อยไหมแต่ไข่เขาปอกง่ายมากทุกคนกำลังอุ่นๆเลยเนี่ยเหมือนเพิ่งต้มเมื่อกี้นี้เลยอันนี้ก็คือไข่ต้มนะครับไข่ต้มบ้านเรานี่แหละเหมือนกันแหละเดี๋ยวลองแม็กกี้ดิอร่อยไหมเหยาะไหม